สวัสดีครับทุกคนในวันนี้ครับตอนนี้อยู่ในรายการล่าท้าผีกับยายเกดนะครับผมซึ่งตอนนี้เป็น EP ที่355 ล้านแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวิใครกด <laughs> เรามีแขกรับเชิญพิเศษด้วยเพราะฉะนั้นเราจะให้เขาแนะนำตัวนะครับผม
เรื่อง
ยินดีด้วยครับ เดี๋ยวกูกดให้กด
เออ
แนะนำตัวแล้วครับคุณวีโกสเปิดคลิปด้วยเปิดคลิปด้วย ให้มึงเปิดคลิปด้วยแหละใช่เลย
คน โอ้ยเหี้ยพวกมึงอย่าเพิ่งตัด ไอ้พอครับพอครับครับสวัสดีครับทุกคน ไอ้เหี้ยสต็อป
เปิดคลิปแล้ว
สต็อปไปก่อน
อ่ะเปิด
พอก่อน พอก่อน สวัสดีครับทุกคนผมวีโกส เปิดไปก่อน เอาล่ะ
โอเค <laughs> เนี่ยมึงต้องบอกด้วยว่าอันนี้ EP ที่เท่าไหร่แล้ว
เรียกเรียก เอาพวกมึงพูดดีดิ
กูก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ากูพูดอะไรไป
นี่ ไอ้เหี้ยนี่ครับไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ก็ทักเฟียกูไอ้เหี้ย
อ่า
มึงเล่นเป็นซาโบดเลยว้าว ซาโบด
เนี่ย คุณเจ้าของช่องคุณรู้สึกยังไงกับการเปิดรายการของคุณวีโกสบ้าง
เจ๊เหี้ยเหี้ย
เจ๋งจัด อ่า เนี่ย วีโกสมึงต้องรู้สึกดีนะเนี่ยมีคนชม
ไม่กูรู้สึกไม่ดีเหี้ยไม่ครับไม่ครับ โอ้ เหี้ยเดี๋ยวมึงรอดูไอ้เหี้ย
ไอ้มันกดกระดานเสียงว่ากูแบนแม่งเลย
ไอ้โง่ไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้อันล้อเนี่ย ตอนนี้นะครับ
ไอ้น้อง
เดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณวีโกสนะครับที่เป็นเพื่อนของพวกเรามาเล่นเกมด้วยนะครับวันนี้มาดูกันว่าทุกคนจะชอบไหมในการเล่นเกมของเขา นะครับ
ไอ้
พม่าเหี้ยอะไรสักไม่ใช่พม่าเหี้ยอันล้อ
ผมไม่ได้แอบกินหมู ผมไม่ได้แอบกินหมู ผมละหมาดอยู่ผมละหมาดอยู่ ผมไม่ได้กินหมู ผมแค่กินเมียคนอื่นเลย
คลิปนี้เหมาะสำหรับเด็กและหูของคุณด้วย กรุณาเบาเสียงและรับผู้ปกครองมาดูด้วย
อ่านเนื้อเรื่องให้เข้าใจ เชื่อใจมึงได้ไหมโก้
มึงเชื่อใจกูได้เวลา
เออเนี่ยเขาบอกแล้ว เชื่อใจได้
อ๋อเนี่ย
น้องขับอะไร
โบกีท่า โบกีท่า มันก็เลย
อ๋อ อ๋อ คือ วะ เอ้า เอากูตายได้ไงอ่ะ อะไรอ่ะ
ชิซุกะปีนหน้าต่าง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยชิซุกะเงี้ยรถ
ชีวิตไก่ไงแล้วบอก
ตายได้ไงอ่ะ
เออ
กูเห็นชิซุกะมันปีนกำแพง
เออ
เดี๋ยวอธิบายก่อนนะคะ ว่าเกมนี้วิธีเล่นก็คือให้เราเห็นจุดสีเหลืองๆไหมคะ อันนั้นคือจุด quest นะคะ ที่เราต้องไป แค่นั้น
มันสุ่ม quest เหรอวะ มันสุ่ม quest เหรอดูดิ
ก็เสมอไปเลย
เหมือนมันสุ่ม quest เลย
เฮ้ย มีโค้ดอยู่ไหน
นั่นแหละพี่ ด้านหลังครับพี่ด้านหลังครับพี่ด้านหลังครับพี่ ไอ้ด้านหลังเลยเนี่ยด้านหลังเลยเนี่ย รถคุณแม่
โตโน่ตอนนี้พม่าเก็บกุญแจมาแล้วนะ
ว่าพ่อ
ไม่ใช่พม่าหรอ
เชี่ยอะไร
พม่าเก็บกุญแจแล้ว พม่า
แม่สัตว์กูอยู่สปปลาว
จะมาอะไรมาอยู่
แต่ตามพม่าไปตามพม่าไป
พอเรา ว่า
ว้าว ตกใจป่ะ
ตกใจตกใจ ใจมาก
ตัวได้อ่ะ ตัวอะไร
อุ้ย
違う。シーザーがそこに。シーザー。
シーザー。
อะไร
ซินโอเล่นกันไก
เจอนี่อะไรอ่ะ กูตายได้ไงอ่ะไอโก้กูตายได้ไงอ่ะ
มึงก็รู้ว่ากูตายเพราะอะไร
มีซินโออยู่ข้างบนอ่ะ
เอ๊ะ
ดูไอโน่ดิ
มาแล้วมาแล้ว
พม่าตายแล้วพม่าตายแล้ว
ว่าแต่แล้ว
โดบโดบโดบ เปิดดูดิมีนี่อยู่อ่ะ
อ๋อกำลัง
ตุ๊กตาหมี
กำลังคิดว่าผมดี
แบร์
ยายเปิดล็อกเกอร์ให้หน่อยหนูอ่านอันนี้อยู่
กระดี้แบร์
เออ ไอ้เนี่ยอ๋อเขาคงหิวมั้งเออเขาคงหิวมั้ง
กูไม่ชอบเลยเหมือนกูเหมือนผีคอยาวเลย
ไม่ใช่คง หิวเนี่ยมันไม่ใช่คงหิว
หากุญแจ หากุญแจตรงสามเหลี่ยมมันคือ
สามเหลี่ยมเบอร์มิว ด้า
vending machine เราต้องไปหากุญแจ
ถาม
วิเจอ
กูมีเพีย
กุญแจ
กูก็เจอชิซุกะเป็นเพื่อนกับโนบิตะ
ไม่เจอกูไม่เจอไอ้เหี้ยกูเดินไปทั่วแล้วเนี่ย
อังอังอังโตดคิปปิดและอิสเตอร์กี
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูอยู่คนเดียวที่กูด้วย
เลยอะมอ ปะ
กูอยู่ไหนเนี่ยไอ้
โกโก้หลังกูอยู่หลังมึง
ไอ้เหี้ย
หลังเข้าหลังเข้า
ไอ้สัตว์กูเดินหลังมึงหลังกูเนี่ยมึง
โกห่าง โกนำให้หน่อยกูมีกุญแจ วิโกหลัง
ไอ้สัตว์แล้วมึงไม่เห็น กูหนีแยกก่อนกูแยกก่อนกูแยกก่อน อยู่สนามผู้ที่เอามา
เออ เปิดไง ยายมาดูยายมานี่เร็ว โตโน่โคตรสวยอ่ะ เขามองเราด้วยแหละ
ตั้งช่องนี้ เนี่ย
ดู ไอ้เหี้ยมันอยู่ไอ้สัตว์ออส
เขา
ไม่เนตเปล่า
บอก
ดีเจรู้
ไม่เป็นเหี้ย
เอ๊ะ แล้วพวกกูอยู่ไหนเนี่ยพวกกูอยู่ ว่า โอ้ยเหี้ยกูเจอผีไอ้เหี้ยเฮ้ย
เป็ดเคสีเขียวเหนียวซับ
ยายได้ยินเสียงโก้เมื่อกี้
อ้าวชิวาว่า
อีมาว่าเหี้ยอะไรวะ ว้าว
อะไรมึงต้องดู
ว้าว
ถูกมาเออดิเผื่อ มึงไปเปิดบ้านโกดะดี โกดะไจแอนท์อ่ะโกดะคาคาชิอ่ะ
ฮะกูดะคาคาชิเลยวะ
บ้านโกดะคาคาชิไอ้เหี้ย
อะไรโดดเด่นโดดเอา
เฮ้ยเฮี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 ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้
เฮียเฮีย
ไอ้โน่กูหยิบไม่ได้อะ
เดี๋ยวก็นั่งรอ
ได้ละได้ละได้ละ
ตัวใหญ่ไปทางนั้นเนี่ย เอาพวก
กดคิวคืออะไรตุ้ย กดคิวตุ้ยอ่ะ
ไม่เลยว่าใครตายอ่ะไอ้เหี้ยข้าวหล่นยายมานี่มา
เอาไอ้เหี้ย
ยายมานี่ยายมานี่ยายมานี่ออกมาออกมา
ผมอยู่เดียวดายครับตอนนี้ผมอยู่เดียวดาย
เราต้องไปบ้าน ซูเนอะเราต้องไปบ้านซูเนอะ
ผม อัมโลลี่ เนี่ยกูอยู่บ้านซีนี่
วีโก
คือตอนนี้กูอยู่บ้านซีนี่
Yes
แล้วเข้าหลังปะ
กูอยู่บ้านซีนี่อ่ะอยู่
เราต้องเข้าหลังเราต้องเข้าหลังอันนี้เข้าไม่ได้
ต้องหากุญแจนั่น
ข่าวไม่สำคัญ
วิดีโอเล่นของ
อุ้ยซูเน
โอ้ย วิดีโอวิดีโอเอลครับ
เออ
ไอ้น้องกูอยู่ในบ้านไอ้น้องกูอยู่ในบ้าน เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
กูอยู่หน้าบ้าน
อะไรวะไอ้ทีมเบ้ มาหากูหากู
เสียงโคตรน่าสงสาร
ประตูทำไมไม่เปิดวะ
เรียบเลย
ต้องเข้าหลังบ้านโง่
แหมแล้วกูเข้าไป รวย ไอ้เหี้ยแล้วซีโออยู่เนี่ยไอ้อะไรวะแม่งเล่นยาอยู่ไอ้เหี้ย
โชเวลคืออะไรวะถุงมือ
นี่กู
มึงแลกโชเวลกับข้า
ยายเขากูไปอ่านมาเขาบอกว่า
มึงกดเสร็จแล้วเหรอ
มันคือเขาฝังกุญแจไว้ ใน playground อะภาษาไทยคืออะไรวะ เออ
อ๋อ เด็กเล่น
หนูมี
เด็กเล่น
มันมีอันเดียวอ่ะ
ไปหาทีตรงเหลือง
ใช่ เดี๋ยววิ่งไปว้า เอายายมันไม่ขยับยาย
ไอ้เหี้ย
รู้ป่ะชิซุกะติด
ยายจริงมันไม่ขยับยาย ยายต้องเดินเข้าไปแล้วยาย
ไอ้เหี้ยกูเห็น
ยาย ยายเป็นยายหนูใช่ปะยายต้องปกป้องหลาน หุ้ย
ลาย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 
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์คือไม่ประเด็นอ่ะกูเห็นไอ้เหี้ยนี้แล้วกูก็แบบ
ลาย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 
กูเข้าบ้านกูไม่ได้เลย
ร้องเพลง
น้องน้อง
อะไรวะ
วีโก้
เหี้ย
ไอ้หนุ่มอุทานว่าวีโก้
กูอะไร กูรออยู่ตรงเนี้ยกูรอตรงเนี้ย
คำอุทานใหม่วีโก้
กูอยู่ตรงเนี้ยกูอยู่ตรงไอ้ตรงเนี้ยตรงไอ้เหลืองอ่ะ
เออ เออ กลัวว่ะกลัวเสียวเสียวเสียว
รอ
เสียวเสียว เออ
เสียวเสียวเสียวเออเสียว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 สี่เจ็ด
เสียวว่ะเสียว ไม่โอ้ย
วีรพล
ไอ้โน่
วีรพล
กูเล่นเองกูเล่นเองกูเล่นเองกูเก่งกูเก่ง มันต้องเอาของข้างในนี่หว่า USB เออ
หนึ่งเกม
เก็บ USB ใครเก็บ
กูเก็บกูเก็บ แป๊บเสียบ
ไปที่
3609ฮ่าฮ่าฮ่า3609งวดนี้ออก09นะครับ
เออเป็นผู้ของกลางกูแบบ
3609 ใช่ไหม
ใช่
เอาเติมเลยกูดูดเลยนี่กูดูดเลยไอ้น้องกูดูดเลย
เดี๋ยวจะไปสัก เดี๋ยวจะไป 3069
3609ใครมันตายตรงนั้นไว้
วิ่งได้แบบไม่
หามันได้อยู่ไอ้เหี้ย
วีรพลวีรพล
ไอ้เหี้ย
วีรพล
ไอ้สัตว์เลยไอ้เหี้ยเลยไอ้เหี้ย เลย
Look like a monkey Look like a monkey
โลอยู่ในไรมันกี้มากกว่า เนี่ยกูจะมา เดี๋ยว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  เนี่ย
มึงกูบอกเลยว่าอยากให้โน่มันมีไมค์ดีกว่านี้ไม่งั้นมันร้องเพลงอุ้ย
เนี่ย
ไม่เชื่อ
มึงชิซุกะว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์มาหากู
มันไม่ใช่ท่ากรรเชียงหรอวะ
ไปที่บ้านครูกันดีกว่าครับ
ไอแอนทีมอร์
คุณนะ
เออ
ควายกูออกได้
กูก็ออกมาแล้ว กูสไลด์ออกจากไอ้ตรงที่มันปิด
สไลด์ออก
เดี๋ยวกูสไลด์เดี๋ยวกูสไลด์หนอนโชว์ไอ้เหี้ย
เขาบอกเปิดสไลด์หนอนไอ้เหี้ยเขาบอกเปิด electric
อิเล็กทริกวิโก้สวัสดีค่ะ
E A B
อ๋อไอ้เหี้ยกู ติด อยู่ไหนคะกู มองไม่เห็น
E F G
เอ้าโก้มองเห็นปะ
H I J K L M
ไม่เห็นดิ
โก้มองเห็นทาง ปะ
N O P
ไม่เห็นดิไอ้เหี้ยกูมืดขนาด
Q R S T U V
ไอ้โก้
W
เอเจ
เอามานี่
อะไรอยู่ไหน อะไรคืออยู่ไหน
มานี่มานี่
อ๋ออ๋อไอ้เหี้ยกูติดหีไม่ใช่ อะไรอยู่ไหน เห็นว่าเห็นว่า
โนมันกลายร่าง
ไอ้เหี้ย
ยี่เหลืองตัวนี้เขียวแล้ว
เป็นโอเคเนี่ย
ตอนนี้เริ่มทำอะไรอย่างเงี้ย
เหี้ยกลายมาเป็นเขียวแล้วตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
B C D E F G H I
เสียงโคตรเหมาหัวไอ้เหี้ย
L M N O
มันมองอยู่แล้วเนี่ย
P R S T U V W
W
I S มา
Open the tank and get
กัน
อ้าวเหี้ย
ซิกปรันอ้าว
ไอ้โก้ช่วยด้วยไอ้โก้
อีโก้ เฮ้ยเหี้ยอะไร เฮ้ยเหี้ยอะไรเว้ยกูก็ตายไปพร้อมกับมึงค่ะ
E Z
โพสเดวิลปิดปิดประตูตัวหลาย
E P
เอเวอร์เกตคือที่ไหนอะ
H I J
ตรงนี้เนี่ยตรงหัวเลย
N O
เลทูบีคนนี้
Q R
มันสุดแล้ว ไงคุณบอก
เราต้องให้นายวีโกสที่เป็น MVP ของการเล่นเกมนี้เป็นคนปิดคลิปนะครับผม คุณวีโกสคุณปิดคลิปเลยครับผม
กูเลยอะกูเล่นเหมือนกูมาปุ๊บกูไม่ได้ไอ้เหี้ยอะไรเลยอะ
<laughs>
อะไรครับ
ไม่ไงมึงเป็นแขกรับเชิญพิเศษไงเพราะฉะนั้นมึงต้อง
อะไรครับ
ปิดคลิปเนี่ยยายเขาจ่อหน้ามึงรอแล้วเนี่ยคือแบบกดดัน
ปากว่า
ต่อหน้าเกย์ไว้ซะไอ้เหี้ยคนดูทุกคน
คือไม่ได้กดดันมากแต่ว่า คือตอนนี้ทุกคนรอมึงอยู่
ต่อหน้าผมซะ ต่อหน้าผมซะผมเป็นเกย์นะทุกคนไม่ใช่คนดูก็เกย์ด้วย
อืม ครับ อืม
ทุกคนครับผมมีเรื่องบอกคือกูเป็นเกย์ครับผมขอบคุณครับยอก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  คลิปนี้ก็สนุกมากๆเลยครับส่วนตัวก็ ก็สนุกอะแต่ประเด็นคือกูไม่ได้เล่นเหี้ยอะไรเลย
<laughs>
ก็ไงนะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผมเด้อครับผมไปแล้วเด้อ เอ้ยอย่าลืมไปกด sub ด้วยนะครับไม่งั้นกูจะมาขยับตูดที่หน้าบ้านมึง
เลย
กดรายงานด้วยนะ
ไม่งั้นใครไม่กด sub นะไม่งั้นเดี๋ยวผมจะไปเกย์คนที่หน้าบ้านคุณเลยนะครับผม
กดแล้วครับ กดไลค์สองรอบ
ไม่เลยนะคะ
เออ